สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆชาววันอังคารทุกคนนะคะ เข้าสู่โหมดของการดูดวงนะคะ คลิปนี้จะเป็นรายเดือนนะคะ General Reading นะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ แบบละเอียดนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ แล้วก็ความรัก การเรียนด้วยนะคะ ใช้สำหรับนี้ให้คุณเนาะ ชาววันอังคารเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านช่วงนี้ หมอโบรบกวนประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ใครที่แบบว่าชอบ ดูดวงเกี่ยวกับความรักนะคะ ไปตรงนี้เลยนะคะ ดูดวงฟรีนะคะ อีกช่องหนึ่งหมอโบได้เปิด ช่องขึ้นสำหรับการทำนายความรักล้วนๆนะคะเนาะ Tarot 64 Love Healing นะคะ อีกช่องทางหนึ่งในเรื่องของคลิปความรักล้วนๆเลยนะคะ ไปติดตามกันได้นะคะ เพิ่งลงไปคลิป2คลิปนี้เองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันสำหรับชาววันอังคารเป็นยังไงบ้างนะ วันอังคารเป็นคนที่ จิตใจกล้าหาญนะคะกล้าได้กล้าเสีย นะคะ เขาบอกว่าเป็นนักเลงแต่เป็นคนที่มีความฉลาดมากนะคะ คิดอะไรต้องเป๊ะอย่างเงี้ย ลงมือทำอะไรเนี่ยมักจะไม่ค่อยพลาดนะคะ มาดูว่า เดือนกุมภาพันธ์นะคะ สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆวันอังคารนะ ตัดอีกรอบไปเลยค่ะ Judgment ขึ้นมานะคะ ใบแรก Hangman Seven of Cups Strength 10 ดาบ 8 เหรียญ 5 ดาบ Queen ถือดาบ 4 เหรียญ 1 ดาบนะคะ 1 2 3 โอเค ขอเพิ่มอีก3ใบนะคะ ชาววันอังคารนะ ก่อนหน้านี้เป็นเหนื่อยๆมาไม่รู้เป็นอะไร บางคนสุขภาพไม่ดีเหรอคะ ล้มป่วยหรือว่า มีการบาดเจ็บหรือว่าทำงานหนักเกินไป บางคนก็ภาระหนี้สินความรักบ้างแหละอะไรบ้างแหละนะคะ รู้สึกเหนื่อยมากเลยอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราเบรกหยุดพักนะคะ หรือว่ารอคอยคำตอบนี้กำลังได้คำตอบ ซึ่งสิ่งที่คุณรู้สึกว่ากังวลอยู่ ไม่รู้จะเลือกอะไร ไม่รู้จะทำอะไรดีอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการคำตอบที่ชัดเจนเหมือนรอคอยช่วงรอคอยจังหวะอยู่เนาะ เหมือนจะตัดสินใจอะแต่ยังเลือกไม่ได้นะคะ เหมือนคุณต้องการการวางแผนที่ดี ว้าว 1 ดาบมา2ใบเลยนะคะ I am ready for break to success นะคะ The Victory Card มา2ใบ 10 คทาแต่ดูเหมือนคุณเหนื่อยเนาะ คุณเป็นเหนื่อยๆกับความทุ่มเทเหนื่อยๆกับการแบบ ความสะสมของสถานการณ์อะมันทำให้เราเหนื่อยนะคะบางทีเราอาจจะเสียสละมากเกินไปหรือว่าลงมือทำบางอย่างด้วยตัวเองด้วยตัวของ ด้วยคุณคนเดียวอ่ะอาจจะมีไม่มีใครทำแทนได้มีเราเท่านั้นที่ทำได้อย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันถาโถมมาที่เราอะนะคะ อ่ะขอหนึ่งใบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรให้เพื่อนๆวันอังคารบ้าง อ่ะขึ้นมาเลยว้าว success ค่ะพระสุริยเทพนะคะ มากับหนึ่งดาบสองใบ ประกบกันเลยนะคะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่คือคุณมีชัยชนะแหละในเดือนนี้ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันเป็นการ ฉวยโอกาสไม่ฉวยโอกาสหรือว่าการทำด้วยตัวของตัวเองหรือไม่มีใครแบบร่วมมือกับเราก็ตามแต่หมอโบรู้สึกว่ามีใครสักคนพยายามที่จะ ขัดขาคุณพยายามที่จะแบบว่า เห็นคุณล้มอ่ะ ไม่อยากเห็นคุณได้ดีอ่ะมีใครสักคนแบบ toxic ใส่คุณนะคะ ทีนี้ เราไปเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะเพื่อนๆชาววันอังคารไพ่ประจำตัวเป็น judgment นะคะบางคนบางท่านน่าจะ เหมือนแบบ รอคอยนะคะรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรอคอยแบบคำตอบเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวเราเองก็ยังแบบลังเลยังไม่มั่นใจจะตัดสินใจออกหรือเปล่าหรือว่าบางคนถูกพักงานถูกออกจากงานก็มีนะคะ แต่หมอโบมองว่าคำตอบที่คุณจะได้รับเนี่ย มันอาจจะรอคอยนานหรือไม่นานก็ตามแต่มันจะเป็นความจริงที่ปรากฏนะคะอาจจะเป็นสถานการณ์ผู้คนก็ได้นะคะทำให้คุณได้รู้คำตอบ การรอคอยในเรื่องของงานเงินแม้กระทั่งความรักนะคะมันทำให้คุณหลุดออกจากพันธนาการนะคะคือคุณจะได้เป็นอิสระทั้งทางร่างกายแล้วก็ความคิดด้วยนะคะซึ่งสิ่งนี้เวลาคุณเครียดมากๆร่างกายของคุณก็จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ด้วยนะคะก่อนหน้านี้แต่หมอโบมองว่าถ้าคุณจะออกมาจากจุดนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะถ้าคุณจะตัดสินใจออกมาไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พูดไปอะไรก็ตามนะคะ เหมือนมันจะหลุดออกจากพันธนาการถามว่าจะหมดเวรหมดกรรมไหมคะตรงๆเลยคือหมดได้นะคะมันจะดีขึ้นมันจะโล่งขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาคุณจะแก้ไขได้ในเดือนนี้ โอเค การงานเนี่ยอาจจะมีหลายอย่างให้ต้องทำนะคะมีหลายอย่างให้คุณต้องทำต้องแบบว่าเฮ้ยต้องคิดต้องวางแผนอย่างเงี้ย แต่คนวันอังคารน่ะเป็นคนที่ฉลาดในการวางแผนอยู่แล้วนะคะ เนาะดังนั้นน่ะคุณจะไม่ค่อยพลาดกับการวางแผนแล้วลงมือทำกับบางเรื่องนะคะ เนาะแต่บางท่านก็อาจจะมีความคิดเยอะแยะมากมายอ่ะคิดเยอะคิดหลายเรื่องจนไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรดีฉันจะตัดสินใจยังไงดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรก็ตามมันเหมือนสิ่งที่เราคิดน่ะมันจะต้อง มีเหตุผลแล้วค่อยแบบ ค่อยๆกลั่นกรองออกมาใช้ความรอบคอบเยอะๆนะคะวางแผนเยอะๆอย่างเงี้ยให้มั่นใจก่อน make sure ก่อนแล้วคุณเลือกค่อยเลือกว่าถ้าคุณเลือกผิดจะนำมาซึ่งความผิดพลาดแล้วก็ถูกหลอกได้แต่หมอโบมองเห็นว่าคุณมี1ดาบมา2นะคะคุณอาจจะได้รับคำแนะนำนะคะจากคุณพ่อเจ้านายหรือคนที่มีประสบการณ์ช่วยคุณในการไกด์ไลน์ใน การตัดสินใจได้นะคะ เนาะ energy โดดเด่นคือได้คำตอบนะคะแต่สิ่งที่คุณจะมันเป็นไฮไลท์ของคุณคือ มันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะถ้าในระดับในเรื่องของการงานการเรียนอย่างเงี้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะต่อยอดในสิ่งที่เราทำนะคะจากเดือนก่อนๆนี้ได้นะคะซึ่งตัวคุณเองก็พยายามรักษาสถานะไว้อยู่อย่างเงี้ยแต่บางครั้งบางทีคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินอย่างเงี้ยนะคะ โอเคเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรในเดือนนี้นะคะทำไมได้ไพ่สวยจังเลย แต่เดือนนี้คุณจะไปเกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดเยอะนะคะคิดเยอะคิดว่าจะลงมือทำยังไงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันเหมือนต้องวางแผนต้องคิดนะคะทั้งเรื่องเงินด้วยนะคะ เอาละค่ะไพ่ใบนี้หมายเลข19นะคะถ้าเปรียบก็จะเป็นเหมือน The Sun เนาะ นะคะ Success ขึ้นมาเลยนะคะพระสุริยเทพนะคะคุณได้ไพ่ที่ดีมากๆชาวอังคาร อันนี้นะคะคือดวงคุณกำลังขึ้นแหละในเดือนกุมภาพันธ์ดวงของคุณกำลังจะขึ้นนะคะ ถ้าใครที่เป็นน้องๆนักศึกษานะคะประสบความสำเร็จ นะในเรื่องของการสอบชิงทุนนะคะหรือว่า ได้เรียนวิชาที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้นะคะสอบอะไรก็สำเร็จก็ผ่านนะคะหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างมันก็เหมือนลุล่วงได้การงานเนี่ยมีผู้ใหญ่แน่นอนให้ความช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือว่าราศีเมษก็ได้นะคะ ให้ความช่วยเหลือนะคะอุปสรรคจะเล็กหรือจะน้อยอะไรก็ตามนะคะคิดงาน ได้ง่ายอ่ะในเดือนนี้คิดงานดีราบรื่นนะคะได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะได้รับการยกย่องนะคะ สามารถมีชื่อเสียงได้นะคะโดยเฉพาะงานศิลปินนักแสดงหรือว่านักกีฬาอย่างเงี้ย คือเป็นช่วงเวลาที่ดีอ่ะที่จะพัฒนาได้นะคะ คือมีคน back up เราแล้วคือยกระดับขึ้นมาในเรื่องของผลงานของคุณด้วยนะคะแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะต้อง concentrate ต้องแบบว่าตั้งใจต้องโฟกัสเยอะๆนะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแต่สิ่งที่คุณเหนื่อยคุณประสบความสำเร็จนะคะ โอเค ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยอย่างที่บอกบางคนเงินจะขึ้นเงินจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะถึงขั้นแบบร่ำรวยได้มีโชคลาภไหมหมอโบมองว่าก็มีอะแต่มันมี10ดาบมาไม่อยากให้เสี่ยง นะคะ นะไม่อยากให้เสี่ยงมากอาจจะมีแบบมีมาบ้างปะปลายบ้างนะคะโชคของคุณอาจจะเป็นโชคที่เกี่ยวกับโอกาสหรือว่าชัยชนะซะมากกว่า นะคะแต่โชคในเรื่องของเงินขึ้นโชคในเรื่องของแบบการได้เงินในลักษณะของหน้าที่การงานนะคะหรือความสำเร็จนะคะเกี่ยวกับธุรกิจไปซะอย่างเงี้ยชัยชนะอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ แต่สิ่งที่จักรวาลอยากให้คุณทำก็คือคุณจะต้องรักแล้วก็แคร์ นะคะ ตัวเองเยอะๆ โดยเฉพาะสุขภาพเนี่ย การทำงานหนักที่สะสมมานานเนี่ย มันเป็นปัญหาของคุณนะคะ ชาววันอังคารเนาะ หรือว่าความเครียดก็มีนะสำหรับบางคนนะคะ การเงินโอเคอยู่นะ การเงินโอเคยังไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าคุณจะลงทุนคุณอาจจะต้องวางแผนแล้วก็ตรึกตรองดีๆก่อนนะคะ คือรอจังหวะอยู่ บางทีอาจจะยังไม่ต้องแบบ ใช้จ่ายเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย คือต้องรัดเข็มขัด มีเงินต้องรัดเข็มขัดมากกว่านะคะ เพราะว่าช่วงเศรษฐกิจทุกวันนี้เราไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้นะคะ โอเค ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้าง ขอเปิดไพ่เสริมก่อนนะ ความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะพบคนถูกใจแหละนะคะ คุณจะได้พบคนถูกใจในเดือนนี้นะ คนคนนี้ past life relationship อาจจะมีอายุต่างเรานะคะ long distance นะคะ หรือรักทางไกลก็ได้นะคะ separate separate separation โอเค บางคนนะคะ ความรักในเดือนนี้ อาจจะประคับประคองได้ สำหรับบางกรณีที่มีปัญหากัน คุณอาจจะยังประคับประคอง แต่บางทีมันถึงจุดที่จะจบ แต่มันจะทำให้คุณได้จบในลักษณะที่คุณมีชัยชนะ นะคะ จบแบบมีชัยชนะนะคะ ถ้าจะเลิกก็เลิกกันได้ด้วยดีนะคะ แต่ก็อาจจะเสียความรู้สึกหรือเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำหรือว่าความจริงจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็คนที่คุณจะเจอนะคะ สายโสดนะ คนที่คุณจะเจอในเดือนนี้ ไพ่อยู่ไหนอะ คนที่คุณจะเจอในเดือนนี้นะ เขาคนนี้เป็นธาตุน้ำนะคะ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำแหละ นะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณอยากจะยังสนใจหรือเปล่านะ เพราะว่าคุณยังแคร์คนรักเก่าของคุณ บางคนอาจจะรอคอยคนรักเก่ากลับมาก็ได้นะคะ ถ้ารอคอยคนรักเก่ากลับมาไหม ถ้ารอคอยจะกลับมาไหมนะคะ ถ้ารอคอยมีเกณฑ์จะได้ข่าวจากเขา แต่ไม่มั่นใจว่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ อาจจะมีการได้คุยกันหรือได้ข่าวนะคะ โอเค ส่วนคนโสดเนี่ยจะได้เจอชาวธาตุน้ำนะคะ มีโอกาสที่เป็น past life relationship ได้นะคะ สุขภาพเป็นไงบ้าง สุขภาพคือการทำงานหนักนะคะ แต่ว่า ถ้าเดือนนี้คุณดูแลตัวเองดีนะคะ ก็จะมีแค่เรื่องสายตาความ อะไรล่ะ มันเป็นบางคนเป็นไมเกรนอะบางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาหรือว่า ปัจจอประสาทตาหรือใช้งานเยอะเกินไปจอมือถือหน้าจอมือถือแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะการเดินทาง ก็ปลอดภัยดีถ้าเราจะมีการเดินทางนะคะแต่ energy นี้หมอโบรู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คุณนั่งสมาธิด้วยนะคะนั่งสมาธิสวดมนต์ด้วยในเดือนนี้จะดีกับคุณด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า Heart Oracle อยากจะบอกอะไร ชาววันอังคาร Listen อาจจะมีใครสักคนมาไกด์ไลน์อะไรบางอย่างให้คุณ คุณน่าจะเชื่อเขาหรือว่ารับฟังนะคะกับคนรอบข้างหรือเหตุผลอะไรบางอย่างเพื่อเอาไปใช้ในการตัดสินใจ โอเค ช่วงที่คุณจะพักแล้วก็จะเบรกกับความสัมพันธ์หรือว่าเยียวยาตัวเองนะคะพักเหนื่อยหรือรีแลกซ์ก็ได้นะคะเหมือนคุณจะต้องแบบรีบิวนะคะแบบ เยียวยาอะไรบางอย่างหรือว่าคุณจะได้สร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาใหม่แก้ไขปัญหาหรือว่าแม้แต่รีวิวร่างกายของตัวเองรีวิวสถานการณ์นะคะ เหมือนแบบ สร้างมันขึ้นมาใหม่กับบางสิ่งบางอย่างแม้แต่สร้างความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โอเค วันที่ดีของคุณนะคะวันที่ดีของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นวันเสาร์นะคะเป็นวันเสาร์แล้วก็ เลขมงคลนะคะไม่ใช่บอกให้ไปเสี่ยงโชคนะเลขมงคลของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็จะมี เลข3นะคะ มีเลข3มีเลข9กับ7นะคะโอเคนะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะในเดือนนี้ถ้าอยากจะทำอะไรเสริมดวงทำไงคะหมอโบก็ คุณอาจจะ ทำบุญเกี่ยวกับบริจาคแบบโลงศพนะคะ บริจาคโลงศพผู้ที่ไร้ญาติขาดมิตร <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีก อาจจะ เหมือนใส่ใจอ่ะเกี่ยวกับตัวเองให้มากขึ้นอ่ะทำเซลฟ์เลิฟให้มากขึ้นนะคะมันจะดีต่อตัวของคุณเองมากๆนะคะฉวยโอกาสนี้ในเรื่องของการพักผ่อนนะคะหรือว่าการทำงานของคุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นเหมือนวิกฤตในโอกาสด้วยนะคะในเดือนนี้ก็ลองคิดดูดีๆวางแผนดูดีๆเพราะคุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะขอบคุณมากมายอย่าลืมไป Subscribe อีกช่องหนึ่งด้วยนะคะความรักล้วนๆเลยถ้าใครที่แบบสนใจอยากจะฟังฝากไว้ด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ